เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
จิตที่ตั้งไว้ผิดพึงทำให้ได้รับความเสียหาย ยิ่งกว่าความเสียหายที่โจรเห็นโจร หรือผู้จองเวรเห็นผู้จองเวรจะพึงทำให้แก่กัน
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผู้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงนั่งสบายใจสบายกายอยู่ที่นี่ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเมื่อเข้ามาในเสถียรธรรมสถานอุณหภูมิเนี่ยจะน้อยกว่าข้างนอกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา เพราะฉะนั้นรับรองเลยก้าวเข้ามาแล้วเย็นก่อนเลยนะคะเย็นกายแล้วก็เย็นใจด้วยในช่วงนี้จะขอลดอายุลงมานิดหนึ่งเพราะว่า เสถียรธรรมสถานมีจิตอาสาหลากหลายอายุด้วยนะคะนอกจากหลากหลายสาขาอาชีพแล้วเนี่ยยังมีหลากหลายอายุด้วยวันนี้เราได้เจอกับเด็กๆวัยรุ่นสวัสดีค่ะ เจอหัวหน้าเด็กก่อนเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ไม่วัยรุ่นแล้ว <laughs> วัยรุ่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ค่ะ
ขอเรียกน้องจอยเนาะเราก็เจอกันมาตั้งโอ้นานเนกันเลยเนาะจอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จอยเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ข้างๆคุณแม่มาโดยตลอดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะชวนจอยมาคุยเรื่อง
ค่ะ
international อะไรนะ
Spiritual Volunteer Club
Spirit อ่าอ่า
ค่ะ
ไอ
เอสวี
เอส วี ซี
ไอ เอส วี ไอ เอส วี Club ค่ะ
โอเคนะคะก็เป็นเป็นเรื่องราวที่ต้องถามเด็กๆกันแล้วล่ะเนาะ ด้วยนะคะเสริมได้ก็เริ่มต้นจากพี่จอยก่อน
ค่ะ
ค่ะเป็นมายังไงคะโครงการนี้
คือเมื่อตอนที่คุณแม่พรรษาที่ สามสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คิดกันว่าจะบอกจะเดินทางตามคุณแม่นานมาก แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้เกิด เจเนอเรชันต่อไปในการรับรับถ่ายทอดงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปีนั้นน่ะปี สองห้าหกศูนย์ เนี่ยเป็นปีที่เรากำลังจะมี international เข้ามาบ้านเราเยอะมาก เพราะคุณแม่จัดเรื่องของอยู่อย่างมีความหมายตายอย่างมีคุณค่ากับงานนานาชาติเลยค่ะ ก็จะมีแขกต่างประเทศเข้ามาประมาณสัก สามสิบสี่สิบ คนเลย คราวนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ ทำให้เกิด เจเนอเรชันใหม่สำหรับการเรียนรู้งานลักษณะนี้ เพราะว่าจะเชื่อว่าจะเดินทางตามคุณแม่เนี่ย สิ่งที่ได้คือการเปิดใจกว้างเพราะเราได้เจอแขกต่างประเทศที่เป็นหัวกะทิทั้งนั้นและในด้านศาสนาด้วยอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอยากให้เด็กๆได้มีโอกาสบ้างเราก็เลย
ค่ะ อืม อืม
มีคืนแล้วก็คิดมาอยู่ในใจตั้งนานแล้วมันก็ปิ๊งขึ้นมาทีหนึ่งบอกโอ้เราจัดเป็นค่ายดีกว่าเพราะคนที่จะมาดูแลแขกก็ต้องได้รับการเทรนนิ่งก่อนนะความเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลย ขอคุณแม่เพราะคืนนั้นแบบไปคิดแล้วมันก็ปิ๊งออกมาเลยว่าโอ้ทำอันนี้ ไอ เอส วี Club แล้วก็จะทำแบบนี้แล้วก็ชวน อาสาสมัครที่เคยทำงานด้านต่างประเทศกันอยู่แล้วเนาะสัก สามสี่ คนบอกว่าเออพี่อยากทำอันเนี้ยจะมาร่วมกันทำไหมก็ได้รับการตอบรับดีมากสัก สี่ห้า คนนะคะคิดว่าเอ๊ะกลุ่มแรกจะควรจะเป็นกลุ่มไหนอายุเท่าไหร่คิดไปคิดมาแล้วโอ้จริงๆแล้วเนี่ยงานในเสถียรเนี่ยมันขาดการต่อยอดไปช่วงหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยเราทำถึงเรื่องของเด็กจิตประภัสสรเกิดมาแล้วใช่ไหมแล้วต่อด้วยของโรงเรียนพ่อแม่อายุประมาณสัก
อืม อืม
สองสาม ขวบมาถึงจะเกือบสิบขวบอ่ะแล้วพอช่วงนั้นก็จะมี เอส โอ เอส แต่เดิมแต่เดิมเป็น
อา
เอส โอ เอส ใช่ไหมคะเอส
ค่ะ
โอ เอส เนี่ยก็ช่วงนี้แผ่วๆไป
อา
แล้วก็จะมาอีกทีนึงก็อานาปานสติเลยซึ่งเราขาดช่วงนี้ไปแล้วเออจริงๆเด็กก็โตพอแล้วนะเด็กจิตประภัสสรเด็ก
อืม หมายถึงช่วงวัยรุ่นเนาะ
ช่วงวัยรุ่นเลยค่ะก็คือประมาณสักอายุ
ค่ะ
สิบถึงสิบหก
ค่ะ
ค่ะช่วงนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงของ ไอ เอส วี แล้วก็จะชวนเด็กในบ้านก่อนเด็กๆที่เคยอยู่ในโครงการต่างๆของเราเนาะในช่วงปีแรกในช่วงรุ่นแรกเลยอะรุ่นหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นเด็กกลุ่มเนี้ยน่าจะรุ่นหนึ่งกันมั้งเนี่ย
อืม
ค่ะกลุ่มนี้ซึ่งประมาณสักสี่สิบคนก็รวมกันแล้วเราก็จัดค่ายขึ้นมา
อืม อืม
ชื่อว่าค่าย ไอ เอส วี เนาะเราอยากให้เขาได้มีความเป็นจิตอาสาในลักษณะ international ด้วยแล้วก็เตรียมพร้อมการรับแขกที่จะเกิดขึ้นให้เขาได้มีประสบการณ์ของการดูแลจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อค่ะๆอืม
ก็เกิดขึ้นจากอันนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะก็จัดปีละสองหนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นปีละสองหนแล้วก็จำนวนเด็กก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากสี่สิบนะรุ่นสองก็เป็นหกสิบรุ่นสาม
อืม
แปดสิบ
โอ้โฮ
รุ่นสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยก็ร้อยกว่าค่ะ
โอ้โฮ
ก็เขาบอกต่อกันเองเพราะก็ชวนกันมาเองเนาะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราก็ได้กลุ่มเด็กๆเนี่ยประมาณสักหกร้อยกว่าคนนะตอนนี้ที่อยู่ในเนี่ยแต่ทำงานจริงๆก็สักร้อยกว่าสองร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
รวมกันก็มีอะไรก็ชวนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แล้วเขาก็ได้มีโอกาสสัมผัสคุณยายจ๋าด้วย
อืม
ในช่วงนั้นๆเขาคุณยายก็จะมาลงอะไรให้ในเรื่องของคอร์สนะคะ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ไอ เอส วี ที่เกิดขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้อง
อ่าแล้วก็
ถามน้องแล้วล่ะ น้องพิงค์ใช่ไหมคะน้องพิงค์แล้วก็น้องรันนะคะ
น้องพิงค์ค่ะ
น้องพิงค์เล่าให้ฟังหน่อย น้องพิงค์ น้องพิงค์นี่บวชแล้วด้วย
น้องพิงค์บวชค่ะเนาะหรือน้องพิงค์
ค่ะ
ค่ะ เคยบวช
ใช่ไหมคะ
เคยบวชตั้งหลายหนนะไม่ใช่หนเดียวใช่ไหมหรือ
ค่ะ
บวช
บวชหนเดียวละนาน
บวชหนเดียวแล้วก็เอ่ออยู่นานอยู่ประมาณพรรษากว่าค่ะ
อยู่นานไหม อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือชื่อพิงนะคะ เคยบวชโครงการพุทธสาวิกาสองแผ่นดินที่ไปอินเดียประมาณ แปด ปีที่แล้ว แล้วก็จนได้มาทำ ไอ เอส บี ค่ะ รุ่นที่สามค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วน้องรันล่ะคะ
เอิมของหนูก็อยู่ในโครงการจิตประทับสอนด้วยค่ะ แล้วก็มาเป็น ไอ เอส วี รุ่นที่หนึ่งเลยค่ะ
เป็นนั้นว่าน้องพิงค์เนี่ยก็มาทำงานจิตอาสา แล้วก็เคยบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินมาแล้ว แล้วน้องรันก็เป็นเด็กจิตประภัสสรนะคะมาทำงานนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะทำอะไรกันบ้าง
ก็สำหรับหนูตอนบวชพุทธสาวิกาสองแผ่นดินก็บวชตอนเป็นแม่ชีน้อย แล้วก็ติดตามคุณยายจ๋าไปอินเดีย จนกระทั่งรุ่นปีต่อมาได้เป็นแม่ชีพี่เลี้ยงที่ดูแลผู้ที่บวชรุ่นต่อมา แล้วก็เคยเทศมหาชาติด้วยค่ะ
โอ้
ไปเทศที่อินเดีย
โอ้โห
กับคณะแม่ชีค่ะ
สาธุเลย
ก็สนุกสนานมากค่ะ แล้วก็เหมือนได้ฝึกความกล้าแสดงออกด้วยนะคะ ความลึกซึ้งในพระธรรมมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วงานตรงนี้ล่ะคะ ไอ
งานของอาสาสมัครใช่ไหมคะ
เอสบี ใช่ค่ะ
ในส่วนของ ไอ เอส วี ก็คือที่ร่วมกับ น้องๆทุกคนก็จะ มีนำเด็กที่ อย่างเช่นคล้ายๆออทิสติก หรือว่าเด็กที่มีปัญหาทางร่างกายค่ะ เคยนำมาครั้งหนึ่งแล้วก็ให้พวกหนูช่วยเยียวยาน้องโดยการสัมผัสน้องทำแบบรูปแบบเหมือนคุณยายเวลาท่านออกไปธรรมยาตราแล้วก็เยียวยาผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะ คล้ายๆแบบนั้นค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจของหนูเหมือนกันนะคะ เวลาทำจิตอาสาตรงโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดด้วยค่ะ พวกออกหน่วยชงลุกอะไรแบบนี้ค่ะ จากคำสอนคุณยายที่ท่านสอนว่าจิตที่คิดจะให้นั้นเบา คือเราส่งด้วยใจ คนที่รับเขาก็จะรับได้จริงๆค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย แล้วน้องรันล่ะคะ
อืม
น้องรันเนี่ยเป็น ต้องบอกว่าน้องรันเนี่ยเป็นเด็กเจ็ดประภัสสรแล้วคร่าวๆนิดนึงค่ะ เป็นยังไงมายังไงคะน้องรัน
อ๋อ ก็คือเหมือนคุณพ่อกับคุณแม่ตั้งแต่ท้องหนูก็มาที่นี่ใช่ไหมคะ หนูก็เลยเหมือนเติบโตมาในเอิ่มบรรยากาศแล้วก็ environment ของที่นี่ ซึ่งหนูคิดว่าที่นี่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของหนูเลยค่ะ มันเป็นบ้านที่เหมือนรับตัวตนของหนูได้จริงๆ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากหนูค่ะ ฉะนั้นหนูก็เลยแบบอยากกลับมาที่นี่อีก เพราะว่ามันรู้สึกสบายใจที่ได้มาแลกเปลี่ยนกับแล้วก็เจอคนหลากหลายหลากหลายประเทศ เอ้ยหลากหลายประเภทที่แบบยอมรับในตัวของกันและกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างแบบเป็นมีความสุข
อ
อืม
ื มอืมน่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
แล้ว พี่จอยถามพี่จอยต่อบ้างแล้วเด็กๆน้องๆเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีสี่สิบมาหกสิบมาแปดสิบมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ
ในค่ายใช่ไหมจะเป็นค่ายสามวันสองคืนค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยคือเราก็ทำให้เขารู้จักกันเองก่อน แล้วเราก็ได้มีการเชิญองค์กรที่เรารู้จักเนาะที่มีออทิสติกแล้วก็เป็นทั้งออทิสติกเป็นทั้งเอ่อ
ค่ะ
เอ่อเอ่อเขาเรียกพิการซ้ำซ้อนเนาะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นมาเรียนรู้กับเด็กๆก็เราก็จะมีสิบครอบครัวที่มาและเด็กๆได้เรียนรู้ในการที่เขาจะดูแล กลุ่มคนน้องๆเหล่านี้อย่างไรเพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์เวลาที่เขาเราจัดออกไปกิจกรรมในเรื่องของอาสาสมัครที่ไหนเนี่ย
อืม
มันจะสร้างความอ่อนโยนกับเขา
อืมอืม
แล้วก็อีกวันหนึ่งพอดีว่าในช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นวันจิตประภัสสรพอดีก็จะมีแม่ท้องมาเราก็จะให้เด็กๆได้สัมผัสกับ แม่เนี่ยเขาได้เห็นเนาะแม่เนี่ยเขาตั้งท้องกันขนาดไหนและเขาเองเราก็จะมีวิธีการที่ทำให้เขารู้ได้ว่าเวลาคนท้องเนี่ยมันหนักขนาดไหน
อืม อา
เราก็จะมีการคุยกันเรื่องของเออแม่เขาลำบากขนาดไหนนะกว่าจะได้ออกเราออกมาอย่างงู้นอย่างนี้คือสร้างเรื่องของ เอ่อความกตัญญูในเรื่องของ คนที่อยู่เบื้องหลังเราอันนี้ค่ะเป็นเหมือนกับ
อืม
การ ปรับให้น้องเขามีทัศนคติในลักษณะที่ว่าเออมองเห็นอะไรที่มากกว่าที่เขาเคยเห็นแล้วก็ในเรื่องของภาษาเนี่ยคือเราไม่ได้ requirement ว่าเขาต้องเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าภาษาอังกฤษอยู่ไปเรียนที่ไหนก็เรียนได้แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องทำงานในลักษณะที่เป็นงานอาสาในงาน
อืม
international เนี่ย เราก็จะสามารถทำได้ด้วยใจของเราเพราะบางทีเนี่ยื
อ
เราพาเขาไปที่เนปาลนะคะไปเป็นอาสาสมัครเรื่องของการดูแล
ม
ชาวบ้านชาวเนปาลแก่ๆที่จะเข้าไปผ่าตัดตา
อืม
มีทีมไปสักสามสิบคนที่เราไปเนปาลครั้งที่เมื่อปี สองสาม ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆได้เข้าไปช่วยอย่างเต็มที่มากๆเราเตรียมงานกันเตรียมความพร้อมของเด็กประมาณเกือบปีอะค่ะเด็กๆหาทุนกันไปเองแล้วก็ไปเป็นอาสาที่นั่น
อืม อืม ค่ะ
อันเนี้ยมันทำให้เด็กได้มีประสบการณ์ในการให้อย่างจริงๆและตอนนั้นคุณยายก็ไปด้วยนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืมโอ้
มีลักษณะการทำงาน international อยู่หลายแบบเหมือนกันค่ะงานอาสาสมัครลักษณะนี้นะคะมันก็จะเป็นโอกาสของเด็กๆเลยนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเรามีการสัมภาษณ์กันว่าความพร้อมของเด็กๆเนาะแล้วก็พ่อแม่สนับสนุนหรือเปล่าเพราะว่าโอกาสที่เขาจะได้มาอยู่ในมีสังคมที่มันมีทัศนคติที่ดีต่อกันมีความเอื้อเฟื้อต่อกันเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับเด็กๆในยุคนี้เมื่อไหร่ที่เขาเกิดปัญหาอะไรเขายังกลับมาหาเพื่อนเขาได้และเพื่อนที่
ค่ะ ค่ะ
แนะนำอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโครงการที่ดีสำหรับในช่วงนี้ของเด็กๆนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะก็สำหรับตัวหนูนะคะ ทั้งโครงการบวชพุทธสาวิกา โครงการ ไอ เอส วี แล้วก็โครงการต่างๆของเสถียรธรรมสถานที่หนูได้อยู่ร่วมมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนถึงอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นวัยรุ่นนะคะ หนูคิดว่าเสถียรธรรมสถานเป็นที่ที่เหมาะสมมากสำหรับเด็กวัยรุ่นทุกคนตั้งแต่ วัยรุ่นต้นแล้วก็จนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนปลายเลยนะคะ เด็กที่อยู่ในท้องก็สามารถมาร่วมได้ ซึ่งจากคำสอนของคุณยายจ๋าก็เหมาะสมแก่ทุกช่วงวัยของชีวิตจริงๆค่ะ
การมาอยู่ที่นี่ก็ทำให้หนูได้เรียนรู้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นมีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็ได้เก็บหลายอย่างกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ เช่นเหมือนกับการที่คุณยายเคยบอกว่ามือของผู้ให้ต้องต่ำกว่ามือของผู้รับ ซึ่งคือตอนแรกตอนแรกหนูคิดว่าถ้าหนูให้ของคนอื่นใช่ไหมคะ หรือว่าไปช่วยเหลือคนอื่น หนูนี่แหละค่ะที่ต้องเป็นคนให้คนอื่นมาขอบคุณ เพราะว่าหนูเป็นคนช่วยเหลือเขา แต่ที่จริงแล้วถ้าไม่มีคนที่ให้หนูไปช่วยเหลือค่ะ หนูก็ไม่มีทางสามารถไปช่วยเหลือเขาได้เลยค่ะ ฉะนั้นหนูต่างหากที่ต้องขอบคุณคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยเหลืออย่างเขาด้วยแบบใจที่บริสุทธิ์ค่ะ
อือหื สาธุ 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 เราได้เห็นแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณยายจ๋าคุณแม่ของพวกเราท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตได้ฝากเอาไว้เป็นมรดกแม่มีผู้สืบต่อ ซึ่งมีทุกช่วงวัยนะคะเพราะฉะนั้นที่เสถียรธรรมสถานเหมาะสำหรับทุกคนโดยเฉพาะน้องพิงก็ย้ำแล้วว่าเหมาะกับวัยรุ่นด้วยนะคะ <laughs> รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราต้องลานะคะแต่ว่าเรายังนั่งอยู่ที่นี่พูดคุยกับ ผู้คนที่รับหน้าที่สืบทอดกันต่อไปด้วยการลงมือทำให้เห็นจริงนะคะวันนี้ลาค่ะแล้วเราจะกลับมาใหม่สวัสดีค่ะ